กำลังบันทึกเสียงด้วยไมโครโฟนภายนอก ปรับระดับเสียงของการแจ้งเตือนเป็น 0%
สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี รอบบ่ายแก่ๆนะครับจะ4 โมงแล้วเนาะ ครับ3 โมงกว่า ครับ ลองทดลองหูฟังอันใหม่นะครับ หูฟังซัมซุงเลยละนะครับ <coughs> ว่าคุณภาพ ดีขนาดไหน เนาะ นะครับ ที่นี่ฝนตกนะครับแต่ว่ามันก็ ตกไม่แรงนะครับ มันยังไม่หายร้อนเลยเนาะ นะครับ ก็ยังร้อนเหมือนเดิม นะครับ ที่ไหน ฝนตกกันบ้างเอ่ย ที่ ฉะเชิงเทราอำเภอสนามชัยเขต ตกมาอยู่นะครับ
ข้อความไลน์คุณได้รับข้อความใหม่
นะ
ข้อความไลน์คุณได้รับข้อความใหม่ ข้อความไลน์คุณได้รับข้อความใหม่
เขาบอกว่า
ข้อความไลน์คุณได้รับข้อความใหม่
วันนี้จะมีฝน120ถึง130นะครับ เนาะที่ อำเภอ สนามชัยเขตนะครับที่โทรศัพท์ผมมาแจ้งเตือนมาเมื่อเช้านี้นะครับ
ข้อความดีแท็
เนาะ
เน็ตราคาพิเศษเต็มสปีด 25 จิกะไบต์ เพียง 89 บาท
แต่มันตกมาแล้วก็
5 หน่วย ไม่รวมวัดสมัครโทรดอกจัน 104ดอกจัน 661 ชาหรือคลิก www.dtac.co.th 589 th ถึงวันที่
ไม่แรงนะครับ ตกมาแป๊บเดียวก็หายไปแล้ว นะครับ เนาะ
30 มิถุนายน 67 ข้อความไลน์คุณได้รับข้อความใหม่
ตกมาก็ยังร้อนที่เก่านะครับยัง ไม่เย็นนะครับ นะครับวันนี้ ผมจะถามว่า ทุกคนใช้โทรศัพท์ นานได้ถึง กี่ปีกันครับ สำหรับผมเครื่องที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ย นะครับกำลังถ่ายอยู่เนี่ย นะ Samsung A20 เนี่ย นะครับผมใช้มา3ปีละ3ปี นะครับ3ปีกับอีก1เดือน นะครับ ผมก็เลยอยากรู้ว่า ทุกๆคน ที่ใช้โทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหน สเปคแบบไหนนะครับ เนาะ ผมก็เลยอยากรู้ว่าทุกคนใช้ได้ถึง กี่ปีกันครับ สั้นยาว สั้นยาวนี่หมายถึง การใช้งาน โทรศัพท์ของ ตัว ทุกๆคน
3 คนบอกชอบเพื่อนถูกใจวิดีโอของคุณ
นะครับ เนาะ นะครับก็ ผมก็เลยเข้ามาถาม นะครับ ในเมื่อเราอยากรู้เราก็ต้องถามนะครับ ถามที่ ในความอยากรู้นะครับ เนาะ ของผมเนี่ยที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ แรม 4 ความจำ32นะครับอัปเดตได้แค่ Android 12 นะครับตอนนี้เนาะ สิ้นสุดละสิ้นสุดแค่ Android 12 นะครับไม่สูงกว่านี้ละสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ เนาะ ผมมี2เครื่อง นะครับผมมี2เครื่อง อีกเครื่องหนึ่งเป็นไฟ iPhone 6s นะครับ อันนี้ก็ Android 13.5 มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะนะครับ อันนั้นก็ใช้นาน เนาะ นะครับ ใช้นานจนตูดชาร์จเลย <laughs> ตูดชาร์จเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับiPhone S นะครับS iPhone 6s พัดนะครับ เอ้ยไม่พัดเลย 6s ธรรมดานะครับ 6s 6s นะครับ <coughs> เนาะ
ที่จัดเก็บข้อมูลจะเต็ม นี่อาจเป็นสาเหตุให้โทรศัพท์ของคุณช้าลง ลบการเพื่อให้ทำงานได้อย่างราบรื่น
พูดถึงวิดีโอผมก็จะถ่ายไม่ได้นานหรอกนะครับเพราะว่า พื้นที่จะเก็บในเครื่องมันจะเต็มแล้วนะครับ เนาะ มันก็เลย อัดได้ไม่นานนะครับ เพลงก็เริ่มมา หวนกลับมาทำเหมือนเดิมแล้วนะครับ ที่ห่างหายไปนานนะครับประมาณเดือนกว่าได้อยู่ นะครับตอนนี้ก็กลับมา เอามาอัปโหลดลงช่องให้ได้ฟังกัน นะครับ เนาะ ในสไตล์ cover นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube มอสคนอีสาน Official ด้วยนะครับเนาะตอนนี้ก็ ผู้ติดตามก็เริ่มทยอยกันติดตาม ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับก็ขอขอบคุณ ด้วยนะครับ เนาะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ